เดี๋ยวครับออนี่แงเรบอบคษาเรามาแลระสุรินมฮ์มาแล้วล่ะวันนี้ไปรับจ้างครับผมข,ข,ออข้ขาวโพดหับข้าวโพดเร็มาแลจะบริจาคละลืมเหนื่อยน้อยเงียผมาแล้วจะ,ะนเน่เน่เน่ <laughs> Ha. sao bia lạc qua sai lạc cả chị nói chị Cái sai là vậy chị mua sao mua chị là sao mua chị mua sao mua chị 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 mua chị

เออทำมาลงม,มาเลยอย่างนั้นเลยเหรอเออ,อชูรีดิสิลิมาแล้วครับหรืออ้าวมานะครับ มาแล้วครับใส่หลาพอดีแลยทเทีเลยย่อขออ่งใบลาเจีวะครับ้าวนูก็น่าละเนาะอันนี้อเออเออเออพเลกะดูดิวพเวพเคนกิโลแรกใกิโลิชีอ่ะิชอ่ะเนะ นี่เอามาเล่นเดจูรีนี่ยมาเล่นเล่นเดจูรีดิสลิวันนี้ไปรับจ้างครับกับจูรีดิสลีครับอ่า Nhìn ha, hát leo ra, chú đi nó, Gió vi được hay gió màu được kìa, Nè Nè Gió leo ra Má nhà má má có miệng, quán nhà chế có miệng Ừ हो गया ना हां ठीक है ना